ลงมือทำฟิล์ม ร่วมกับกลุ่มคาแรคเตอร์โจร เมื่อเหล่านักสู้กำลังจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง เมื่อความแค้นครั้งสุดท้ายกำลังจะสิ้นสุดลง
เมื่อความแค้นของพี่ พี่ต้องชำระ
จากบทประพันธ์และปลายปากกาของหมี สไตรเกอร์ และการกลับมากำกับการแสดงใน Fight to Life สู้เพื่อชีวิต 5 พร้อมทั้งทีมงานที่มากฝีมือและนักแสดงที่ professional
แล้วกลับมาพบกันนะครับกับ Fight to Life สู้เพื่อชีวิต 5 เร็วๆนี้แน่นอน
12 ธันวาคมนี้ได้ชมพร้อมกันแน่นอนทางช่องนักเดินทาง Channel Fight to Life สู้เพื่อชีวิต 5